สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์การกินยำนั่นเอง นี่คือหน้าตาของยำนะครับ เห็นหน้าตาของยำ นี่ครับ ปึ๊บ อาจจะไม่เห็นนะครับ แซ่บ แซ่บ ให้กินนี่ก่อนนะครับ เส้นก่อน อร่อยดี จากนั้นก็ นี่ครับ หมูยอ อร่อย ต่อไปลองกินไอ้หอมแดงนะครับ นี่ หอมแดง อร่อย เฮ้ย มารีวิวการกินยำแค่นี้แหละ นี่คือการกินแบบ ASMR นะครับ โอเค ทุกคนก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย ปุริ